สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีทำวุ้นใบเตยสำหรับนำไปท็อปปิ้งเมนูต่างๆที่เราชื่นชอบ อารมณ์ก็จะประมาณเฉาก๊วยนะคะ ตัววุ้นก็จะมีความกรุบกรอบทานเข้าไปก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตย รสชาติหวานน้อย อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำสะอาดมา สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นตราโทรศัพท์ลงไป สาม ช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลาย จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตย สิบ ใบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในโถปั่น ใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อยมิลลิลิตร นำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง พอเรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตวงให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ พอผงวุ้นของเราครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มโดยการใช้ไฟกลาง หมั่นคนหม้อตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นติดก้นหม้อ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาต้มประมาณ ห้าถึงหก นาทีเพื่อให้หม้อเดือดค่ะค่ะ สำหรับหม้อของเราก็เดือดมาได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคะ ผงวุ้นก็ละลายหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมลงไป คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรับไฟโดยการใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว ต่อไปก็จะใส่น้ำใบเตยสูตรเข้มข้น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลงไป เคี่ยวต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาทีด้วยไฟอ่อนพอเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมพิมพ์ไว้ค่ะ และทำการกรองด้วยผ้าขาวบาง เพื่อให้เนื้อวุ้นของเราเนียนใสดีนะคะ ถ้ามีฟองแบบนี้นะคะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีเราก็นำไปแช่ตู้เย็น หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แช่ครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมีดมาตัดเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ หรือตัดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใช้ไม้พายแซะขึ้นมาค่ะ สามารถตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ตามความชอบเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถนำไปท็อปปิ้งเมนูต่างๆตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ตัววุ้นก็จะมีความกรุบกรอบ ทานเข้าไปก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตย รสชาติหวานน้อย อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำวุ้นใบเตยแบบง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่ากรอบอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ